สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคนจ้ามาเบิ่งอีหยังนี่จ้า สอนตักเทียคือสามเทียเนาะ สอนกุ้งได้สามเทียจ้ามื้อนี้เฮาเปลี่ยนอาชีพจ้า มื้อนี้เฮามาลงน้ำบ่ได้แย่ไข่มดแดงเลยจ้าทุกคนเดี๋ยวเบิ่งได้จ้า อ่อนซ้อนบ่เอา เฮามาสอนกุ้งเขื่อนป่าสักเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่จ้าสภาพโดยรวมจ้าทุกคน นะคะ น้ำแห้งใกล้สิเบิดแล้วจ้าทงนาน่ะจ้า นี่ เฮาสอนกุ้งกันเดี๋ยวเฮาไปสอนกันต่อจ้าทุกคนจ้าขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจด้วยจ้าพี่น้องก็สิบ่ได้ให้เบิ่งตอนสอนเด้อจ้าเพราะว่ามันอยู่กันแค่สองคนจ้าสิให้เบิ่งตอนสอนแล้วนะจ้าเนาะสอนขึ้นมาเนาะจ้าเนาะ ไปหมานำกันเลยจ้า เบิ่งจ้าทุกคน บาทละซ้ำนี่จ้าพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแน่จ้า เดี๋ยวเบิ่งจ้านี่ บาทละซ้ำนี่เลยจ้ามาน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 มื้อนี้จ้า ไปเทใส่กระมังก่อนจ้าทั้งเมื่อยทั้งเศร้าจ้า เฮ้ยพี่น้องค่ะ แต่ละบาทแต่ละเทจ้าทุกคน พี่ลึกพี่ลั่นแต่จ้าหรือเบิ่งเนี่ย โอ้ย สอนอีกจะหาเที่ยนี่ก็ถือว่ามัน ได้หลายแล้วจ้าทุกคนไป ไปสอนต่อจ้า อยากว่าจ้าอยากว่าจ้า เยอะแท้ๆ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเบิ่งค่ะทุกคน เบิ่งบาทนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งซอยกันนี่จ้า เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง ว้าวครึ่งกิโลพู้นแหล้ว อู้ บาทนี่บาทนี่บาทนี่พี่น้อง อุ้ย โอ้ซะพี่น้องเอ้ย มาคักมาเนี่ยแต่บาทนี่2 โลบ่อยู่แล้วจ้า สิว่า3 โลพุ่นเนาะ อุ้ยอ่อนซ้อนบ่พี่น้อง มีใจก็ตามมานะคะ พี่น้องค่ะเขื่อนป่าสักนะคะ สอนบ่พอ10เทียเลยจ้านี่ว้าวสุดยอด เดี๋ยวเบิ่งบาทนี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยจ้าแต่ละบาทพี่น้องเอ้ย มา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 เทกันมาเทกัน
ขี้เหี้ยหลายเด้
สร้างมันเทไปแล้วเขาอันเลือกเอา อื้อหือพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยแต่ละบาท มันก็บ่หลายปานใดเด้สิกินขี้เหี้ยก็ได้มันโตกุ้งพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนี่นะ
เออ โอ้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 ปวดปวดแต่จ้าเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย เฮ้ย
หอยก็ติดหอยติด
บ่แม่นว่าธรรมดาเด้พี่น้องเพียโอ้ยเบิ่งเพีย
ตายแล้ว
เออ ไปไปเดี๋ยวเอา
ตายแล้ว
อีกจักบาทสองบาทก็สิเซาจ้าทุกคน สิได้เอากุ้งไปเก็บจ้าเพราะว่าหยังมันสิเน่าเนาะจ้ะเนาะเก็บสดๆใส่น้ำแข็งไว้เลยจ้าทุกคนจ้าผลงานกุ้งของเฮาเนาะจ้าทุกคน บ่แม่นได้แค่นี้เด้อจ้ะอันนี้แบ่งกันแล้วจ้ะ แบ่งกันแล้วได้ผู้ละซ้ำนี่จ้ะแบ่งสามพร้อมเด้อจ้ะให้แม่ไปนำ ให้แม่ไปนำส่วนหนึ่ง อันนี้อยู่กับน้องสาวแบ่งกันได้ผู้ละส่ำนี้จ้ะ แล้วก็บ่แม่นแต่ได้แต่กุ้งเด้อจ้ะ เฮาได้ปลานำ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลาเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ล้างกุ้งทำความสะอาดกุ้งเก็บใส่ช่องฟรีซก่อนจ้ะ นะคะ แล้วค่อยอยากเฮ็ดหยังกินค่อยเอามาเฮ็ดกินเนาะจ้ะเนาะ เมื่อยตอนนี้ นี่จ้ะ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งผลงานของปลานำจ้ะ เฮาก็ไปยกยอนำเด้อจ้ะ แต่ก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่มีคนถ่ายให้คือเก่านะจ้ะ นะคะ แต่สิให้เบิ่งว่าได้มาอีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ จ้า ผลงานปลาของเฮาก็ได้ มีแต่ปลาตะเพียนล้วนๆ เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ปลาตะเพียนถืกบาท 3 บาท 4 ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ บาดนี้ก็มาเฮ็ดปลาที่ละบาดนี้จ้าทุกคนจ้า นะคะ สู้ๆ กว่าสิแล้ว <laughs> เมื่อยหนึ่งพุ่นเด้อจ้า ปลาตะเพียนมันเกล็ดมันขอดยากจ้าทุกคนนะคะ ก็มีปลาตัวแม่ไข่นำเด้อจ้า ตัวใดท้องใหญ่ๆ นี่ๆๆ ไข่นี่จ้ะ นี่ แม่ไข่จ้ะพี่น้อง ก็ขายไปนำแน่แล้วจ้า เอาไปให้แม่กินนำจ้ะ เหลือแค่นี้แหละจ้ะ ผลงานก็ได้ หมานอยู่จ้า ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า ขอประทานอภัยที่บ่ได้ถ่ายตอนหาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันลำบากในการถ่ายทำ มันบ่มีมือกล้องเนาะจ้ะทุกคนจ๋านะคะ อัปเดตพอหายคิดถึง FC เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจจ้า บ๊ายบายจ้า